สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องลอตโต้ วี ไอ พี ย้ำว่าเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดได้ไปลงทุนกันนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วยเนาะใครสนใจก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ฟรีไม่มีค่าบริการนะ สูตรคือร้อยบนบวกเจ็ด เจ็ดคือค่าคงที่เล่นปักหน่วยบนนะคะ สูตรนี้ร้อยบนบวกเจ็ดเข้าหลายแบบเลยนะคะ ก็แอดก็เลยเลือกปักหน่วยบนปักข้อดีของปักก็คือว่าถ้าเลขออกเบิ้ลนะคะ ถ้าเลขออกเบิ้ลถ้าสูตรเราเข้าเราก็ได้นะคะ ซึ่งเข้ายาวๆเลยเนาะตั้งแต่รอบที่สามสิบห้าจนถึงรอบที่สี่สิบสี่เข้ายาวมากแอดก็เลยมาลงเป็นแนวทางหลุดหนึ่งรอบเนาะปักหน่วยบนนะคะ ปักหน่วยบนกดบนรูดหลังนะคะยี่กีจะให้หนึ่งบาทเท่ากับเก้าสิบบางครั้งก็เก้าสิบสองเนาะตีเฉลี่ยเก้าสิบเลยนะแล้วก็เราก็ลบต้นทุนเรานะคะในโปรแกรมนี้ให้ห้าตัวเอาไปเล่นปักหน่วยบนกดบนรูดหลังจะอยู่ที่ห้าสิบตัว ถ้าลงทุนตัวละหนึ่งบาทใช้ทุนห้าสิบบาท เราสามารถตัดลดต้นทุนได้นะคะ เดี๋ยวเราฟังคลิปไม่จบ เดี๋ยวจะบอกวิธีการตัดลดต้นทุนนะ ก็จะได้กำไร สี่สิบบาทนะคะกำไรสี่สิบบาทนะ แต่ถ้าเราตัดลดต้นทุนเราก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้นนะ เดี๋ยวเราฟังคลิปให้จบเดี๋ยวจะบอกเนาะว่าเป็นทำยังไง วิธีการตัดลดต้นทุนให้สมาชิกได้ไปต่อยอดเนาะ เข้ายาวๆเลยนะคะ คนที่มีโปรแกรมแล้วรอบที่สี่สิบห้าเอาหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ไปเล่นปักหน่วยบน กดบนรูดหลังจะอยู่ที่ห้าสิบตัว นะคะ ถ้าลงทุนตัวละหนึ่งบาทใช้ทุนห้าสิบบาทเนาะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการตัดลดต้นทุนนะ ก็คือเราจะเช็คสามรอบ สมมุติเราจะเช็ครอบที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม เราจะลงทุนรอบที่สี่สิบสี่นะคะ ก็ปักหน่วยบนรอบที่สี่สิบเอ็ด ปักหน่วยบนก็คือเก้า เก้าเข้าทำสัญลักษณ์ไว้ รอบที่สี่สิบสอง ปักหน่วยบนคือเจ็ด เจ็ดเข้าทำสัญลักษณ์ไว้ รอบที่สี่สิบสาม ปักหน่วยบนคือเก้า เก้าเข้าทำสัญลักษณ์ไว้ ทีนี้สามรอบที่เราเช็คมาตั้งแต่รอบที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม ตำแหน่งไหนไม่เข้าเราจะตัดตำแหน่งนั้นนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งไม่เข้านะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่สี่ไม่เข้านะ เราจะตัดสาจัดตัดสองตัว ก็จะเหลืออยู่สามตัว คือเหลือเลขสี่ เลขห้า เลขเจ็ดนะคะ เราจะลงทุนรอบที่สี่สิบสี่นะ รอบที่เอ่อรอบที่สี่สิบสี่ออกเก้า สอง สี่ ห้า สองนะคะ ปักหน่วยบนสี่เข้านะคะ เราก็เอาสามตัวนี้ไปเล่นปักหน่วยบนก็จะอยู่ที่สามสิบตัว ถ้าลงทุนตัวละหนึ่งบาทใช้ทุนสามสิบบาทนะคะ ยี่กีจะให้หนึ่งบาทเท่ากับเก้าสิบ เก้าสิบ ลบต้นทุนเราสามสิบ กำไร หกสิบ บาทเลยนะคะ กำไรเยอะเลยแอดก็มาลงเป็นแนวทางเนาะ ก็สูตรคือร้อยบนบวกเจ็ดนะคะ ก่อนนำเล่นเช็คก่อนนะว่าสูตรนี้ยังเข้าอยู่ไหมหรือว่าหลุดไปแล้วนะคะ เพราะว่าเข้ายาวมากและเข้ายาวๆเลยเนาะแอดก็มาลงเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับฟังจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ